โอ้ ได้รูบิกมา อืม ลูกนี้ ผมสั่งมายี่สิบเก้าบาท มันคือ MOYO ไม่แน่ใจว่ามีแม่เหล็กไหม ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อ๋อกรรไกร กรรไกรก่อนกรรไกรอยู่ไหน
ได้อยู่ได้
โอเคกรรไกรอยู่นี่
ยี่สิบเก้าบาท
เงียบซะ โอ้ย โอ้ย โอเค เก้าสิบเก้าบาท คือฟังมันยี่สิบเก้า นี่ อ่ะ เอ้ยอืม แป๊บหนึ่ง โอเค แกะได้แล้ว ไอ้อ้วนนี่เป็นคนแกะ โอเค พอเราเกิดเปิดมาแล้วก็จะเจอ กล่องน้ำยา เพิ่งซื้อมาเพิ่งได้มาวันแรกเลย เอ้ย มันไม่ใช่กล่องน้ำยาพูดผิด มันเป็นกล่องไอ้นี่ กล่องพวกอุปกรณ์ โอ้นี่ อ่านว่าอะไรวะ โอเค โอ้โห พังไหมเนี่ย มีแม่เหล็กไหม แพ็กเกจก็ดี ดี ดูดีสำหรับก็สิบเก้าบาทผมว่าก็ดีละ ตรงนี้ก็คือผมซื้อเอง แต่เงินนะ นี่ก็คือฐานวาง แล้วคลิปนี้พอแค่นี้จบแต่เพียงเท่านี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ขอบคุณครับ